หนังใหญ่วัดขนอนได้รับการต่อลมหายใจให้ยืนยาว ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน นักวิชาการและราชสำนัก แม้หนังใหญ่วัดขนอนจะเริ่มกลับมาเป็นที่รู้จัก แต่ก็ยังไม่ได้ทำให้การอนุรักษ์ฟื้นฟูเกิดขึ้นได้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง
คือหนังใหญ่วัดขนอนมาอนุรักษ์ กันเป็นรูปแบบที่สมบูรณ์ก็ตอนที่เราเข้าไปสู่ ในโครงการพระดำริ ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อปีพ.ศ. 2532 รับสั่งของพระองค์ท่านในเรื่องของการทำหนังใหญ่เนี่ย พระองค์ท่านมีพระดำริว่า ให้ทำชุดใหม่ ขึ้นมาไว้แสดงแทนชุดเก่า แล้วหนังใหญ่ชุดเก่าซึ่งมีอายุกว่า100 ปีนี้ให้เก็บรักษาไว้ห้ามนำออกไปแสดง นะห้ามนำออกไปให้เก็บรักษาไว้ นะการเก็บรักษาก็เลยทำเป็นพิพิธภัณฑ์เก็บรักษา
พระฉลาดถาวรนุกูลพงศ์ คืออดีตศิษย์ผู้ฝึกหัดเชิดหนังในยุคฟื้นฟูของวัดขนอน เมื่อครั้งยังเป็นฆราวาส ราวปีพุทธศักราช 2513 พระฉลาดได้ฝึกฝนการเชิด การพากย์และการแกะตัวหนัง จนกลายมาเป็นผู้ฝึกสอนเด็กรุ่นใหม่อีกหลายรุ่น
หนังใหญ่ของวัดขนอนเนี่ยส่วนตัวผมเองเนี่ยอยากจะให้หนังใหญ่เนี่ยให้อนุรักษ์ พื้นเพของบ้านเราวัฒนธรรมของพื้นบ้านเราไว้จะไม่ให้แตกต่างไปเปลี่ยนแปลงไปแบบการละเล่นแบบอื่น
จนปัจจุบันก็ยังเป็นผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอน และถ่ายทอดวิชาสู่บุตรชายเพื่อช่วยกันสร้างเด็กรุ่นใหม่อีกแรง
หลวงพ่อก็คือเจ้าวาดท่านดูแลในคุมดูแลเรื่องของวัดของพิพิธภัณฑ์อะไรทุกอย่างแล้วทีนี้ถ้าให้ท่านไปติดต่อเรื่องเงินเรื่องทองดูไม่เหมาะสม ผมก็เลยมีหน้าที่ก็ต้องเข้ามาดูแลในเรื่องของการติดต่อประสานงานในเรื่องของต่อรองราคาเรื่องของการเซ็นรับเงินอะไรหลายอย่างจนมาถึงในเรื่องของฝึกเด็ก แสดง
ชาวบ้านและเด็กๆในบริเวณใกล้เคียง คือกำลังสำคัญอีกส่วน ที่ทำให้หนังใหญ่ของวัดขนอนยังคงอยู่ เด็กชายรุ่นเล็กระดับประถม จนถึงวัยรุ่นจำนวนหลายสิบคน สมัครใจเข้ามาฝึกหัดการเชิดหนัง โดยใช้เวลาหลังเลิกเรียนและวันหยุด มาเรียนรู้ตั้งแต่ท่าทางพื้นฐาน
ตั้งเหลี่ยมให้ดี
ของการเชิดหนัง
นี่คือลักษณะของการตั้งเหลี่ยม
จนเชี่ยวชาญสามารถขึ้นแสดงบนเวทีของวัดในทุกวันเสาร์ และออกเดินสายไปแสดงตามวาระพิเศษต่างๆ
ตั้งเหลี่ยม ตั้ง ยืดมือ ให้ดี
Ladies and gentlemen, tomorrow is the actual Loy Krathong Day. So สำหรับการแสดงหนังใหญ่เป็นมหรสพที่เก่าแก่ของไทยอย่างหนึ่ง
ลีลาการเชิดหนังและพากย์หนังแบบวัดขนอน เป็นลีลาหนังแบบชาวบ้าน ไม่ได้ดำเนินตามลีลาการเชิดและแบบแผนหนังใหญ่ของหลวง
ไอ้ตัวนี้ดีร้ายเป็นนายใหญ่ จะสังหารพลานมันให้บรรลัยแล้วจะได้จัก ผลกระบินคิดพลา งย่างย่องแล้วมองทศกัณฐ์เห็นเช่นนั้นก็ย้อนลอยถอยหลังกลับเข้าหลังพระพลาและอุ้มแม่นางสีดาไปยังกรุงลงกาธานีมีอะไรหรือน้องโอคตคืออย่างนี้ครับท่านแม่ทัพไอ้พวกลิงเล็กลิงน้อยที่มันอยู่ด้านหลังสิครับมันมากระซิบข้างหูผมว่าท่านรองแม่ทัพครับท่านรองแม่ทัพครับในสระน้ำมีจระเข้หรือเปล่าครับมันไม่กล้าลงไปอาบน้ำครับท่านแม่ทัพ ไม่หรือเปล่าก็ไม่ทันได้ดูเอ้าไอ้พวกลิงเล็กลิงน้อยไปดูที่มีจระเข้หรือเปล่าไม่ทันได้ดูไม่ทันได้มอง
การคัดเลือกเด็กที่เข้ามาฝึก ไม่ได้คำนึงถึงทักษะทางนาฏศิลป์โขนละครมาเป็นที่หนึ่ง แต่เลือกที่ใจรักมาเป็นลำดับแรก
ผมมาถึงเลยผมยกพานไหว้ครูกับครูฉลาดถาวรนุกุลพงศ์ครับ แล้วเขาก็ได้สอนให้ทีบเหลี่ยม แล้วก็สอนแบเหลี่ยมแต่ตัวผมว่าไม่ยากครับอยู่ที่ให้ความตั้งใจในการฝึก แล้วก็ฟัง ครูผู้สอนครับ
ที่จะประทับใจก็คือหน้าพระที่นั่ง นะครับ แล้วก็ตาม โรงแรมต่างๆสถานที่ ท่องเที่ยว นะครับ ก็ไป show มาพอสมควรครับ
สิ่งที่จะคาดหวังนั้นมันเป้าหมายไม่ได้อยู่ที่ผม เป้าหมายอยู่ที่คนไทยทั้งประเทศคนไทยเพราะมันเป็นสมบัติของแผ่นดินไปแล้ว อันนี้คือสมบัติของแผ่นดินไม่ว่าจะเป็นหนังใหญ่เป็นโขนเป็นการแสดงเป็นภาพจิตรกรรมเป็นลานรดน้ำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นสมบัติของชาติ ซึ่งผมว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งมันไม่น่าจะทุ่มลงมาที่คนใดคนหนึ่งที่ว่าต้องมาดูแลความรับผิดชอบตรงนั้น มันน่าจะเป็นความรับผิดชอบร่วมกัน ผมมีหน้าที่ที่ทำให้มันคงอยู่เท่านั้นเองในช่วงปัจจุบันนี้
ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาของโรงเรียนวัดบ้านดอน จังหวัดระยอง กำลังเรียนเรื่องหนังใหญ่โดยผ่านการบูรณาการเนื้อหาในวิชาศิลปะและวิชาภาษาไทย การปรับประยุกต์มรดกวัฒนธรรมโบราณให้ผสานกับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงเพื่อรักษาศิลปะวัฒนธรรมชนิดนี้ไว้ให้ยืนยาวยิ่งขึ้น
แล้วตอนนี้ของพ่อที่เห็นความมุมานะของ เยาวชนของพ่อนะที่มี 3-4 คนที่พ่อไว้วางใจได้ที่แกะตัวหนังได้แล้วเป็นผู้นำได้เนี่ย ให้พยายามฝึกน้องรุ่นหลัง หลวงพ่อจะไปตามโรงเรียนเนี่ยพ่อจะชวนเขามาเรื่อย อย่างโรงเรียนวัดบ้านดอนเนี่ยหลวงพ่อพยายาม ให้ฝึกเด็กตั้งแต่ป.3 ขึ้นมา ให้มาพอเขาป.4 ป.5 เขาจับตัวหนังได้หลวงพ่อก็จะให้เข้าร่วมการแสดงเขาได้สตางค์มั่งอะไรมั่งยึดหรือยึดเหนี่ยวน้ำใจนะบางทีที่วัดบ้านดอนเนี่ยมีคนมาเยี่ยมชมเรื่องศูนย์นวดบ่อยดูงานบ่อย หลวงพ่อก็ดึงเขามาแสดงให้ดูได้บีเลี้ยงมั่งอะไรมั่งเขาก็ชอบใจ
แต่เดิมหนังใหญ่ของวัดบ้านดอนเป็นหนังที่แสดงอยู่ในแถบภาคใต้ พระยาศรีสมุทรโภคชัยโชคชิตสงครามเจ้าเมืองระยองในสมัยนั้น ได้ติดต่อซื้อมาทั้งชุดราว200ตัว และได้นำมาถวายให้ที่วัดบ้านดอนในเวลาต่อมา เมื่อครูหนังผู้เชิดผู้พากย์ในรุ่นแรกๆเริ่มล้มหายตายจาก ประกอบกับภาวะซบเซาของศิลปะการแสดงไทย ที่ถูกทดแทนด้วยสื่อบันเทิงสมัยใหม่ หนังใหญ่วัดบ้านดอนถูกเก็บลืมจนชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา อาจารย์อำนาจมณีแสงศิลปินแห่งชาติดีเด่นสาขาวรรณศิลป์คือหนึ่งในกลุ่มผู้ฟื้นฟูหนังใหญ่วัดบ้านดอน ด้วยความสนใจส่วนตัวเกี่ยวกับภูมิปัญญาช่างโบราณที่แกะลวดลายของตัวหนัง อาจารย์และคนในชุมชนก็ช่วยกันขนย้ายตัวหนังเหล่านั้นออกมาซ่อมแซมในเบื้องต้น
พอหนังใหญ่วัดบันดอนนี่ก็เริ่มรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆเป็นเด็กวัดอยู่นั้นนะเพราะว่าคุณตาเป็นวิยาวัจกรวัดก็ วิ่งเล่นอยู่แถววัดก็เห็นแล้วมีหนังใหญ่เขาเก็บไว้ แล้วเมื่อหนังเนี่ยมันเก็บไว้แล้วมันถูกพายุดูวาตภัย ผุพังไปเขาเคลื่อนที่มาไว้ในหอ มาในกุฏิพระ กุฏิเก่าของพระเนี่ยก็จะใกล้ชิดขึ้นเข้าไปดูแลได้ดูบ้างว่ามีหนังอะไรไปทำยังไงไปศึกษาอยู่ตอนมาโตแล้วนะก็เสียดายนะหนังมันผุขาดหมดเลยตับนี่ผุหมด
เวทีแรกที่ปลุกชีวิตหนังใหญ่วัดบ้านดอนให้กลับฟื้นคืน คือการประกวดหมู่บ้านดีเด่นในปีพุทธศักราช 2523 ชาวบ้านต่างยกให้การแสดงหนังใหญ่เป็นเอกลักษณ์ประจำหมู่บ้าน ที่จะนำไปใช้ประกวดในครั้งนั้น โดยหาคนในชุมชนที่มีพื้นฐานการเต้นโขนมาหัดเชิดหนัง โดยเลือกเอาเรื่องรามเกียรติ์ตอนปล่อยม้าอุปการมาแสดง จนคว้ารางวัลมาได้ในที่สุด ทุกวันนี้เป็นเวลากว่า10 ปีแล้ว โครงการฝึกฝนเยาวชนเชิดหนังใหญ่ของวัดบ้านดอน ที่เปิดรับเด็กบ้านดอนที่สนใจเข้ามาฝึกซ้อมการเชิดหนังและหาโอกาสทางการแสดงจากเวทีต่างๆให้เด็กๆได้ฝึกปรือ
คนกล้าเดินหน้าถ้าคนเก่งเดินตามหลังอ้าวเดินเมืองจังหวัดระยองที่มาเถอะไม่ต้องกลัวกระลุกกระเลิกไม่มีวิ่งเจริญเปิดเปิง ก็ไปบันดอนดิ
จากในท้องถิ่นข้ามไปแสดงในต่างจังหวัด และวันนี้เยาวชนนักเชิดเหล่านี้กำลังขมักเขม้นซ้อมหนักเพื่อเตรียมตัวไปแสดงเผยแพร่วัฒนธรรมถึงประเทศในยุโรป
7 8 4 5 6
คืออยากให้เขาเกิดความภูมิใจว่าเขามีศิลปวัฒนธรรมที่ ที่น่าภาคภูมิใจนะมันเหลืออีกนิดเหลือน้อยมากอะในประเทศอะแล้วเขามีตรงนี้ก็อยากให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็ สามารถที่จะไป คุยได้อะไปพูดได้ว่าเขารู้หนังใหญ่นะเขารู้จักหนังใหญ่นะแล้วเขาเคยเล่นหนังใหญ่นะเขาภูมิใจในตรงนี้รักวัฒนธรรมตรงนี้รักอาชีพมันคงเป็นอาชีพเขาไม่ได้หรอกแต่ว่าสามารถพูดได้อะรู้สึกภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตัวเองอะว่า มีหนังใหญ่นะได้เล่นนะ
จากความเชื่อตามคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ของดินแดนชมพูทวีปเดินทางสู่สุวรรณภูมิ แปรเปลี่ยนเป็นมหรสพหลวงของชาวสยาม พิธีกรรมเพื่อยังความศักดิ์สิทธิ์แด่สถาบันอันสูงส่ง ผันแปรสู่ความเป็นมหรสพ ที่ทุกวันนี้อนุรักษ์โดยชุมชนท้องถิ่น ศิลปะการแสดงที่ทั้งผู้ชมและเยาวชนผู้สืบสาน อาจรู้จักในฐานะความบันเทิงอันเก่าแก่ โดยอาจไม่เข้าใจอย่างแจ่มชัดนักถึงรากเหง้าอันลึกซึ้งของความเชื่อแต่หนหลัง วันนี้ไม่ว่าหนังใหญ่ จะยังโลดแล่นมีชีวิตอยู่ในสถานะใด ก็ควรค่าแล้วมิใช่หรือ ที่มรดกแห่งการผสมผสานศาสตร์แห่งหัตถศิลป์ นาฏศิลป์ดุริยางคศิลป์วาทศิลป์และวรรณศิลป์อันล้ำค่านี้ จะยังได้รับการอนุรักษ์ไว้ ในแผ่นดิน สืบไป เร่งเร็วเถิดนายใต้ เอาเพลิงใส่เข้าหนหลัง ส่งแสงอย่าให้บัง จะเล่นให้ท่านทั้งหลายดู <laughs>